สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันวันนี้เช่นเคยนะครับเช้าวันอังคารนะฮะ วันนี้ผมนำเอาเรื่องของไตมาคุยให้ฟังเพราะว่าไตนี่นานๆคุยทีนะ ไม่ได้คุยบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเห็นว่าตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์ออกมาเยอะ ที่บอกว่า ฟอกไตแล้วใช้ผลิตภัณฑ์เขาแล้วกลับว่าไม่ต้องฟอกไตอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆที่มันเป็น เสมือนหนึ่งว่าเป็นคุณภาพที่เลอเลิศเหมือนกับ เป็นอาหารเสริมเทวดาประมาณนั้นอีกหลายยี่ห้อที่ กำลังออกมาในท้องตลาดตอนนี้นะครับ ซึ่งส่วนมากจะเป็นพวกสมุนไพร อันนี้ก็เป็นความเชื่ออันหนึ่งที่ <coughs> ผมก็ไม่ก่อก่อกวนอะไรนะ ไม่เอาความเห็นอะไรมากไปมากมายอะไรเพียงแต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณดูกันเลยกันดูกันแล้วกันนะครับว่า ว่าอะไรควรไม่ควรเหมาะไม่เหมาะนะครับน่าเชื่อถือหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ ตัดสินเอาเอง แต่ในความเป็นจริงทางด้านวิชาการของทางด้านไตเนี่ยนะครับ เนื่องจากไตนี่ก็เป็นอวัยวะ <coughs> หนึ่งของร่างกายที่สำคัญมาก ใช้ในการขับของเสียที่เป็นรูปของเหลวออกจากร่างกาย แล้วก็ปรับสมดุลของน้ำในร่างกายด้วยนะฮะ ซึ่งทำงานคู่กันกับอีกหลายๆอวัยวะคู่กัน องค์ประกอบสำคัญของไตคือโปรตีน อันนี้คือเป็นสิ่งที่ พูดแล้วก็ไม่มีใครเลี่ยงได้ <laughs> ตัวไตเองเนี่ยประกอบด้วยโปรตีนตั้ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นโปรตีนล้วนๆดังนั้นการที่เขาเสื่อมลงไปเพราะว่าโปรตีนมันเสื่อม เนื้อเยื่อเสื่อมนะครับ เซลล์เสื่อม นี่ก็เป็นสิ่งที่ไต ทำงานแย่ลงแย่ลงเพราะความเสื่อม ดังนั้นถ้าเผื่อร่างกายถ้าถ้าเผื่อไตเสื่อม เซลล์เสื่อม <coughs> ต่างๆเหล่านี้ เนื่องจากโปรตีนมันเสื่อม งั้นวิธีการทางเดียวที่จะสามารถฟื้นฟูไตได้คือต้องใช้โปรตีน ต้องใช้โปรตีนเข้าไปในการดูแลไต แต่ต้องต้องส่งผ่านโปรตีนเข้าไปในรูปแบบของสารอาหาร ที่เข้าไปเพื่อให้ร่างกายเอาโปรตีนนี้ไปใช้ในการซ่อมไต นะครับนั่นคือสิ่งที่ ที่ที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้วนะครับไม่มีอะไรตรงไปมากกว่านี้ นี่เป็นความจริงที่สุดแล้ว ดังนั้นการที่เราจะต้องใช้ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ ไปฟื้นฟูไตก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีโปรตีนที่มีคุณภาพสูงและที่เหมาะสม นะครับ คุณภาพสูงที่เหมาะสม ตัวกรดอะมิโนจำเป็นเป็นตัวเนรมิต <coughs> โปรตีนทั้งปวงให้กับร่างกาย ไม่ว่าจะเป็น อวัยวะใดไม่ว่าจะเป็นเนื้อเยื่อใด แม้กระทั่งกระดูกแม้กระทั่งอะไรพวกนี้ หรือของเหลวที่วิ่งพลุ่งพล่านอยู่ในร่างกาย ตัวกรดอะมิโนจำเป็นเป็นตัวที่ ใช้ในการฟื้นฟู หล่อเลี้ยง สิ่งต่างๆเหล่านี้ในร่างกายเสมอ ไตก็เช่นเดียวกัน เมื่อไตเกิดภาวะเสื่อม ทำงานได้ไม่ดี กรองของเสียได้ไม่ดี ปรับสมดุลของน้ำได้ไม่ดี นั่นแสดงว่าโปรตีนเสื่อม ขาดความสมดุลขาดโปรตีนที่มีคุณภาพสูงเข้าไป ประกอบกับ โภชนาการไม่ถูกต้อง กินอาหารที่เป็นพิษเป็นภัยต่อไตเข้าไปอยู่เสมอๆดังนั้นสิ่งที่จะต้องทำเลยณขณะที่ต้องการฟื้นฟูไตคือหยุดพฤติกรรมการกิน ที่เป็นสารอาหารที่เข้าไปทำให้ไตเสื่อม ต้องหยุดพฤติกรรมนี้ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่ากินอะไรทำให้ไตเสื่อม เช่นข้าวขาวเนี่ยไตเสื่อม อาหารที่มี ภาวะที่มีรส จัดมากๆนะครับเค็มมากๆหวานมากๆก็ไตเสื่อม สารอาหารปรุงแต่ง ที่เป็น ฟู้ดทั้งหลายที่ขายกันในห้างที่ร้าน ฟาสต์ฟู้ดต่างๆนะครับของทอดของปิ้งของย่าง และที่มีส่วนผสมของสารเคมีอื่นๆ ที่ปรุงรสปรุงสีปรุงกลิ่นต่างๆพวกนี้ก็ทำให้ไตเสื่อม นี่พูดถึงอาหารนะครับ การดื่มน้ำน้อยเกินไปก็ทำให้ไตเสื่อม ทั้งหมดเหล่านี้จะต้องปรับปรุงใหม่หมด นะครับ นี่คือส่วนของอาหารที่จะต้องปรับปรุงใหม่ ถ้าท่านต้องการ ถ้าท่านต้องการฟื้นฟูไต สิ่งสำคัญต่อมาคือเรื่องของการใส่โปรตีนสำคัญเข้าไปในร่างกาย โปรตีนที่อยู่ในรูปของกรดอะมิโนจำเป็น เก้าตัวด้วยกันเข้าไปในร่างกาย เพื่อให้ร่างกายนั้นเปลี่ยนสภาพจากโปรตีน กรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิดเป็นโปรตีนสมบูรณ์ อันนี้ตับจะเป็นตัวจัดการให้ นะ พอเปลี่ยนมาเป็นโปรตีนสมบูรณ์แล้วไอ้โปรตีนสมบูรณ์นี่ก็จะถูกส่งไปซ่อม ซ่อมไต และซ่อมอื่นๆในร่างกายที่เหลืออยู่ ที่เสื่อมโทรมที่ต้องการการฟื้นฟู ไปพร้อมๆกัน ดังนั้นปริมาณของกรด อะมิโนจำเป็นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการฟื้นฟูไต และก็ฟื้นฟูส่วนต่างๆของร่างกายไปใน เวลาเดียวกันด้วย นะนั่นคือสิ่งจำเป็น เพราะตัวโปรตีนสมบูรณ์เนี่ยก็จะเข้าไปทำหน้าที่ในการซ่อม ส่วนของเนื้อเยื่อที่อยู่ส่วนลึกๆที่เป็นส่วนตัวกรอง สำคัญสำคัญของร่างของของไต ที่มันเป็นส่วนที่ซับซ้อนมากๆพวกนี้คือโปรตีนทั้งนั้นนะครับเป็นโปรตีนทั้งนั้นที่เสื่อมไป นี่คือสิ่งที่จะต้อง พิจารณาให้ถี่ถ้วนถูกต้องนะครับว่าจะต้องใส่ตัวอาหารที่มี ตัวกรดอะมิโนจำเป็นเข้าไป และผลิตภัณฑ์ตรงผลิตภัณฑ์ของกรดอะมิโนจำเป็นจึงจำเป็นจริงๆในการใช้ในการซ่อมไต ทีนี้ถามว่าแล้วคนที่เป็นไตเสื่อมไตวายแล้วกินโปรตีนได้หรือ <coughs> คำตอบคือต้องกิน แต่กินให้เป็น แต่ต้องกินแต่กินให้เป็น ไม่ใช่ว่าสวาปามโปรตีนประเภทเนื้อสัตว์ หมูไก่เนื้อ สัตว์เต็มที่งั้นไม่ใช่นะครับ แต่ต้องกินโปรตีนชนิดที่เป็นส่วนของสารตั้งต้นในการสร้างโปรตีนนั่นคือตัวกรดอะมิโนจำเป็นนั่นเอง เพราะมันเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนนะฮะ คำว่าหน่วยย่อยของโปรตีนหมายความว่าพอเข้าไปในร่างกายแล้วเขาจะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนสภาพตัวเขาเอง แล้วว่าทำงานร่วมกันกับตัวกรดอะมิโนอื่นๆที่ตับสร้างขึ้นมาด้วยเนี่ยกลายเป็นโปรตีนสมบูรณ์ แล้วอันนี้แหละครับจะเป็นตัว วัตถุดิบ <coughs> เป็นอะไร ที่เข้าไปซ่อมไต นะนั่นคือส่วนของการทำงานของโปรตีนในร่างกาย ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ที่เป็นโปรตีนไม่ได้กินแบบนั้นไม่ใช่ นะครับ แต่ได้กินตัวสารตั้งต้นในการสร้างโปรตีนเข้าไปเพื่อให้ร่างกายเอาไปใช้ในการสร้าง โปรตีนสมบูรณ์ และตัวโปรตีนสมบูรณ์นี่นะครับจะเป็นตัวตอบโจทย์ เพื่อเอาไปในการฟื้นฟูไต ที่จะทำให้ไตนั้น แข็งแรงขึ้น แล้วก็มีความสามารถในการทำงานได้ดีขึ้นกว่าเดิม สามารถมีการกรองของเสียได้ดีขึ้นกว่าเดิม ปรับสมดุลของน้ำ ในร่างกายให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมอาการบวมก็จะลดลง การกรองไต ก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเพราะว่าเลือดสามารถไหลเวียนผ่านไตได้ดีขึ้น ร่วมกันกับการใช้โปรตีนสมบูรณ์เข้าไปซ่อมไต ดังนั้นต้องใช้ตัว ตัวกรดอะมิโนถึงสามตัวด้วยกัน เพื่อเอาไปในการซ่อมไต ตัวแรกก็คือตัวอะมิโน myzegrain ซึ่งเป็นตัว กรดอะมิโนจำเป็นเก้าชนิด ล้วนๆเลยนะครับเป็นเม็ดนะครับ เพื่อใช้ในการสร้างโปรตีนสมบูรณ์ เพื่อจะไว้เป็นอะไหล่ในการซ่อมไตโดยตรง อันที่สองคือตัว แอล-อาร์จินีน เป็นกรดอะมิโนจำเป็นตัวที่สิบนะครับ ไปซ่อมไตด้วยการที่เขาไปช่วยในการ ขยายหลอดเลือดให้หลอดเลือดมีมีมีความกว้างมากขึ้น เลือดก็จะไหลเวียนผ่าน ตรงนั้นได้ สะดวกขึ้น งั้นเมื่อไตมีเลือดไปเลี้ยงมากขึ้นเท่ากับว่าไตมีอาหาร มีออกซิเจนเข้ามาหล่อเลี้ยงเพิ่มขึ้น เขาก็จะได้ฟื้นตัวมากขึ้น เปรียบเสมือนคนไข้ที่โรงพยาบาล นะครับการที่เขาจะฟื้นตัวให้แข็งแรงสมบูรณ์ได้คืออาหารใช่ไหม อาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายเพิ่มขึ้นคนไข้ก็จะได้หายเร็วสดชื่นมากขึ้นนะครับเหมือนกันตัว แอล อาร์จินีน ก็เป็นเปรียบเสมือนเป็นอาหารของไตตัวหนึ่ง ที่ใช้ในเรื่องของการทำให้การส่งผ่านออกซิเจนกับสารอาหารไปสู่ไตได้เพิ่มขึ้น ไตก็จะได้รับการฟื้นฟูมากขึ้น สังเกตได้จากค่า กรองไตนะครับผลของการที่มีเลือด ไหลเวียนผ่านไตในปริมาณเพิ่มขึ้นก็คือค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับ ดูค่า อี จี เอฟ อาร์ ไว้ <coughs> ถ้าเผื่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องแล้ว ค่า อี จี เอฟ อาร์ จะต้องเพิ่มขึ้น นะครับก็เลยค่าไตเพิ่มขึ้น ส่วนค่าครีเอตินีนกับค่า บี ยู เอ็น หมายถึงเป็นค่าของเสียในร่างกาย จะลดลงอย่างไรก็ต้องติดตามดูทีหลัง นะครับว่ามัน สามารถในการกรองไตได้ดีขึ้น ค่าสองตัวหลังนี้ก็จะลดลงด้วยนะครับแต่สิ่งประการแรกเลยก็คือต้องเอา ค่า อี จี เอฟ อาร์ นั้น ขึ้นเสียก่อน นะครับขึ้นขึ้นเสียก่อน ประสิทธิภาพของการ ไหลเวียนของเลือดผ่านไตจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ อันนั้นคือตัวปัญหาที่จะต้องแก้ไขก่อนอื่นเลย ในการฟื้นฟูไตและก็ซ่อมไต อีกเงื่อนไขหนึ่งในการที่ทำให้ไตเสื่อมแล้วก็ทำให้ไตทำงานแย่ลงก็คือเรื่องของอารมณ์ เพราะอารมณ์มีผลโดยตรงต่อฮอร์โมน ในร่างกาย แล้วฮอร์โมนเกิดการเปลี่ยนผันมาในแง่ของความเครียด มากขึ้นมากขึ้น ฮอร์โมนความเครียดนี่แหละครับ <coughs> ก็จะเข้าไปทำลายไตเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งสำคัญ งั้นผมบอกเสมอทุกคนว่าการที่คุณจะฟื้นฟูไตได้นอกจากการใช้อาหารที่ถูกต้องการใช้โปรตีนที่จำเป็น อย่างเหมาะสมแล้วอารมณ์คุณต้องดีด้วย ต้องฟื้นฟูที่อารมณ์ด้วย เพราะอารมณ์เสีย ความเครียดมันทำร้ายไตโดยตรง นะนี่คือสิ่งสำคัญมากเลย หลายคนไม่รู้ว่าหลายคนมี การทำงานทำการมีนิสัยที่ค่อนข้างจะใจร้อน หุนหันพลันแล่นทำอะไรเร็วนะครับ แล้วก็ เป็นคนที่มีโทสะสูงอะไรต่างๆเหล่านี้ <coughs> เป็นคนที่ประนีประนอมยาก อันนี้ล้วนแล้วแต่เป็น สาเหตุของความเครียดทั้งสิ้น นะครับ เมื่อเราเครียดมากเครียดมากเข้าเครียดมากเข้าก็นี่นะครับ ก็เกิดปรากฏการณ์ตรงนี้แหละก็คือไตเสื่อม บางคนอาหารดีจ้ะ กินอาหารถูกต้องกินอาหารเหมาะสมนะแต่ไตเสื่อมเพราะว่าตัวเองเป็นคนเครียด นะครับ หรือการไทยมีภาระหน้าที่การงานมากเกินจน โอเวอร์โหลดตัวเองมากเกินไป ผมดูอาชีพพวกครูเนี่ยนะ ครูเดี๋ยวนี้นอกจากสอนหนังสือแล้วจะต้องทำงานอื่นด้วย ต้องทำรายงานจะต้องทำ อะไรก็ไม่รู้อะ ที่ต้องเกี่ยวกับเอกสาร paper ต้องทำต้องนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ ทำให้ครูมีเวลาในการพักผ่อนน้อยลง แล้วก็เงินน้อยอยู่แล้วด้วยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นด้วยทำให้ ค่าครองชีพต่ำ ดังนั้นเมื่อเงินน้อยงานหนักนะครับ ภาระในการต้องทำงาน เพื่อตอบสนองเบื้องบนมากขึ้นเนี่ย ก็ทำให้เกิดภาวะอารมณ์เครียดอยู่เสมอๆพบในอาชีพครูเยอะดังนั้นครูจึงมีความเครียดสูง นะครับต้องรับงานรับงานอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ในเรื่องของการศึกษานะ เพื่อประเมินผลเพื่ออะไรต่างๆต่างๆเหล่านี้ ก็ทำให้ครูเครียดมากนะครับ แล้วก็มีจำนวนไม่น้อยที่ครูมีปัญหาเรื่องไต ไตไม่ดีนะครับ อีกอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพที่เป็นพวกข้าราชการที่ ที่จะต้องอยู่ในกฎระเบียบมากๆเป็นพวกทหารตำรวจ ก็เครียดเหมือนกัน วิศวกรก็เครียดเหมือนกัน เพราะอยู่กับตัวเลข นักบัญชียิ่งเครียดใหญ่เลยนะฮะ ดังนั้นเพราะอาชีพต่างๆเหล่านี้ ทั้งทหารตำรวจทั้งวิศวกรทั้งครูทั้ง นักบัญชีนะฮะ จึงเป็นอะไรที่ มีความสุ่มเสี่ยงมากต่อทำให้ไตเสื่อม แล้วถ้าเผื่ออาหารการกินของเราไม่ควบคุมถูกต้อง ก็ด้วยความไม่รู้อ่ะนะด้วยความไม่มีความรู้ ก็กินไปตามที่มี กินไปตามที่ชอบต่างๆพวกนี้ บางครั้ง มันกินมากเกินไปต่างๆก็ทำให้ไตมีปัญหาเสื่อมได้ง่ายเหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งที่นอกจากความเครียดแล้วก็คือเรื่องของการนอนดึก นะฮะ การนอนดึกอยู่หามรุ่งหามค่ำนะ สี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังตาสว่างอยู่เลย อาจบางคนอาจต้องทำงานยังไม่เสร็จ บางคนอาจจะติดเกม บางคนอาจจะไถมือถืออยู่ดูนู่นดูนี่ ด้วยนิสัยที่ชอบอยากรู้อยากเห็นของแปลกๆใหม่ๆนะครับ ตีหนึ่งแล้วตีสองแล้วก็เพิ่งจะ หัวถึงหมอนประมาณนี้นะครับ <coughs> คนนอนดึกต่างๆเรื่องนี้ก็มีผลต่อไตเช่นเดียวกัน เพราะว่าการนอนดึกมันทำให้ความดันโลหิตสูง นะ เวลาที่เราต้องพักผ่อนเนี่ยแต่เราไม่พักผ่อน เวลาที่ร่างกายต้องการพักผ่อนเช่นสามทุ่มไปแล้วเนี่ย ร่างกายต้องการความยุติ ความตื่นเต้นทั้งหลาย ร่างกายร่างกายต้องการความสงบ นะครับเพราะร่างกายร่างกายต้องการการพักผ่อนแหละ แต่ท่านฝืนไง ท่านยังทำงานเหมือนอยู่กลางวันอยู่เลย จนกระทั่งตีหนึ่งตีสองก็ยังบางทีไม่เลิกด้วยซ้ำไปนะครับ ดังนั้นการที่เราทำงานผิดเวลา กระบวนการร่างกายที่เขาใช้ พลังงานอยู่เขา เผาผลาญอาหารอยู่เขาอะไรต่างๆอยู่ก็ทำงานผิดเพี้ยนไปหมดเลย นะครับ แล้วการที่เรานอนดึกมีผลต่อความดันโลหิตด้วย ทำให้ความดันโลหิตสูง ทีนี้เมื่อความดันโลหิตสูงอยู่บ่อยๆ เส้นเลือดกับฝอยเส้นเลือดกับเสื่อมนะครับหลอดเลือดเสื่อม แข็งตัวได้ หัวใจทำงานหนัก ทำให้ไตมีแรงดันเลือดในไตสูงเกินไป ไตก็เสื่อมเช่นเดียวกันเพราะเนื้อเยื่อต่างๆอาจจะเสียหายจากการที่มีแรงดันของเลือดสูงเกินไป นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำอยู่ทุกวัน คนไข้เรื่องของไตนี่เยอะแยะมากมาย ผมก็มีคนไข้ที่เป็นโรคไตอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ปรึกษามาตลอด ดังนั้นเรื่องของไตเนี่ยจึงเป็นอะไรที่จะต้องรักษา คุณภาพชีวิตหรือการใช้ชีวิตให้เหมาะสมถูกต้องนะครับเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของอารมณ์ เรื่องของออกกำลังกาย เรื่องของของการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้โปรตีนที่เหมาะสม ทั้งหมดนี้ถ้าเผื่อเราเข้าใจ เรามีความเชื่อแล้วก็ ตั้งใจทำจริงจังนะฮะไตของท่านไม่มีเวลาไม่มีโอกาสเสื่อม ไตของท่านจะทำงานกับท่านอยู่คู่กับ ชีวิตท่านอยู่ต่อไปจนตราบเท่าที่มีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องแตะต้อง อะไรเลยนะครับ เพราะปกติเนี่ยถ้าอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยไตก็ต้องเสื่อม <coughs> ไตก็เสื่อมตามวาระอยู่แล้วเป็นที่เป็นธรรมชาติ อันนั้นเป็นเรื่องที่ต้องปล่อยไป นะครับต้องปล่อยไปค่า อี จี เอฟ อาร์ จะต้องลดลงอยู่ เมื่อเทียบเคียงอัตราของ <coughs> การเพิ่มขึ้นของอายุ <coughs> นะครับไตก็เสื่อมอยู่แล้ว เสลดเยอะอีกแล้ว ทุกวัน <laughs> ตอนเช้าไม่ทราบเป็นยังไงเลยเสลดเยอะ แต่พอสายๆไปก็หายหมดนะครับไม่มี แล้วยิ่งมามีเสลดเยอะตอนที่กำลังไลฟ์ด้วยนี่แม่เสียอารมณ์เลยของ กำลังพูดสนุกสนุกอยู่ก็แกแอมแกแอมอยู่เรื่อยนะครับแล้วขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เรื่องคนของคนแก่นะ ดังนั้นเรื่องของไตเนี่ยนะครับจึงเป็นเรื่องที่ ที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย นะ แต่ต้องเอาใจใส่ เพราะว่าไตเนี่ย ถ้ามันพังแล้ว เกินเยียวยาแล้วนะครับ ต้องฟอกไตแล้วเนี่ย โอกาสที่จะกลับมาไม่ต้องฟอกไตเนี่ยโอกาสไม่มี ไม่ใช่โอกาสน้อยมากนะ โอกาสไม่มีนะยกเว้น ยกเว้นคนที่มีมีไตวายเฉียบพลัน ไตวายเฉียบพลันเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุหรือเนื่องจากเกิดมีภาวะมีสารอะไรบางอย่างเข้าไปในร่างกาย ทำให้เกิดไตวายเฉียบพลัน เมื่อแก้เหตุการณ์ ความเฉียบพลันนั้นได้เรียบร้อยแล้วไตก็จะกลับมาทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิม ช่วงที่มี สิ่งกระตุ้นภายนอกทำให้เกิดไตวายเฉียบพลัน พอช่วงนั้นก็อาจจะต้องต้องต้องฟอกไตนะครับต้องฟอกไต เพราะว่าไตไม่ทำงานหรือทำงานน้อยมากเสมือนกับไตไตวายเรื้อรังอะ แต่ไม่ใช่เรื้อรังแต่มันเป็นการที่เรียกว่าไตวายเฉียบพลัน เกิดอุบัติเหตุ เกิดการกระแทกเกิดการช้ำเกิดการอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ หรือเกิดมีสารอะไรบางตัวเข้าไปเกี่ยวข้องทำให้ไตวายเฉียบพลัน เมื่อเมื่อ การมีอุบัติเหตุผ่านไปแล้วรักษาร่างกายเยียวยาเรียบร้อยแล้ว หรือสารพิษที่เข้าไปร่างกายได้รับการฟอกรับการขับทิ้ง <coughs> ออกจากร่างกายเรียบร้อยแล้วแล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพร่างกายขึ้นมา ความที่เป็นไตวายเฉียบพลันก็จะยุติไป นะครับแล้วก็ฟอกไตอยู่นั้น ก็จะสามารถยุติการฟอกไตได้ อันนี้เป็นข้อยกเว้นอันเดียว ของเรื่องของการที่ต้องฟอกไตนะครับ เกิดขึ้นเฉพาะบุคคลบางคนเท่านั้นนะฮะ นั่นคือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ แต่ถ้าเผื่อไม่ใช่ไตวายเฉียบพลันแต่เกิดจากไตเสื่อม ไตเสื่อมมากเข้ามากเข้าแล้วก็ไม่ฟื้นฟูไต ไม่เข้าใจการกินอาหารไม่เข้าใจเรื่องของการใช้โปรตีน ไม่รับทราบรับรู้เรื่องของการนอนนอนหัวค่ำ ไม่ออกกำลังกาย กินน้ำน้อยนะครับความเสื่อมของไตก็จะเพิ่มขึ้น ทวีความเสื่อมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจุดสุดท้ายไตก็วาย นะครับพอไตวายถึงจุดวิกฤตระดับสี่ระดับห้าก็ ต้องฟอกไตนะครับ อันนั้นเลี่ยงไม่ได้ ทีนี้ถ้าเผื่อมันมันลามไปถึงระดับสี่ระดับห้าแล้วต้องฟอกไตแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้ ไม่มีอะไรมาช่วยทำให้ ยุติการฟอกไตได้ นะครับไม่มีทางไม่มีทาง ถ้าเผื่อตัวเลขคิดออกมาเป็นค่าของ อี จี เอฟ อาร์ เนี่ย ผมดูเสมอว่า อย่าให้ไตอย่าให้ไตมีค่า อี จี เอฟ อาร์ ต่ำกว่าสิบ นะครับต่ำกว่าสิบที่เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายมากแล้วนะครับ ต่ำกว่าสิบ อย่าพยายามให้ต่ำกว่านั้น นะ เพราะว่าถ้าเผื่ออยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบหรือแปด เก้าเนี่ยใกล้เคียงสิบเนี่ย อันนี้พอมีโอกาสที่จะทำให้ เพิ่มค่า อี จี เอฟ อาร์ ขึ้นมากลายเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าได้ ด้วยหลักการของการใช้โภชนาการ คุมอารมณ์ นอนไม่ดึก นะครับ ให้ร่างกายผ่อนคลาย ดื่มน้ำพอสมควรให้เพียงพอ อันนี้ก็สามารถที่จะฟื้นฟูให้ไต กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นได้ระดับหนึ่งนะระดับหนึ่ง ไม่ใช่ว่า อี จี เอฟ อาร์ อยู่ในเกณฑ์ข้ามสิบแล้ว หรือแปดหรือเก้าแล้ว เราจะให้มันขึ้นมากลายเป็นสี่สิบ ห้าสิบอันนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ อาจจะขึ้นมาสักสิบสองหรือสิบห้าประมาณนี้เต็มที่ก็ถือว่า อย่างน้อยท่านก็จะได้ไม่ต้องฟอกไต นะครับจะได้ไม่ต้องฟอกไตแล้วก็ต้องประคับประคอง สภาวะอย่างนั้นให้อยู่คงที่แบบนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือส่วนที่ ต้องดูแลกัน ดังนั้นถามว่าการดูแลไตหรือการฟื้นฟูไตยากไหม มันก็ยากสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ แล้วก็ยากสำหรับคนที่ไม่ให้ความร่วมมือ <coughs> นะครับ บางคนเป็นเบาหวาน ไตเสื่อมไตพังเพราะยา กินยาเบาหวานจนไตพังนะครับ แล้วก็ค่า อี จี เอฟ อาร์ ก็ลดลงลดลงลดลง ในขณะที่ตัวคนไข้เองก็ผอมลงผอมลงผอมลงเพราะเป็นเบาหวานแห้งด้วย ใช้ยาเบาหวานเยอะ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาเป็นสิบสิบปีดังนั้นไต ไตพังแน่นอนนะครับ นั่นแหละครับเป็น เรียกว่าเป็น <coughs> เรียกว่าเป็นวงจรอุบาท ของมนุษย์ ถ้าเผื่อเราหลงเข้าไปในวงจรของเบาหวานแล้วนะ แล้วก็หลงเข้าไปในการใช้ยา อย่าง มากมาย แล้วก็กินกันเป็นประจำ ต่อเนื่องยาวนานยาวนานนะครับ เป็นสิบสิบปีก็จะท่านก็จะพบกับโรคโรคไต อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ฟื้นฟูลำบากถ้าเผื่อถึงจุดวิกฤตแล้วนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดค่า อี จี เอฟ อาร์ มัน <coughs> ค่า อี จี เอฟ อาร์ มันลงถึงประมาณ เจ็ด หกหรือห้าอย่างเงี้ยนะหรือสี่ ก็ถือว่าท่านก็ต้องฟอกไตแน่นอน เพราะไตไม่มีความสามารถในการกรองของเสียออกจากร่างกายได้แล้วนะครับ ไม่ฉะนั้นก็เสียชีวิตนะไตวาย เสียชีวิตแล้วก็ เกิดอาการบวม ทุกอย่างร่างกายจะเป็นเป็นพิษไปหมดเลย นะเกิดท็อกซินในร่างกายมากมายมหาศาลจนร่างกาย ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นถ้าเผื่อเราอยู่ใน ช่วงวัย ช่วงสุขภาพที่โอเคละไตเสื่อมละ หรือไตวายแล้วนะครับอยู่ในเกณฑ์ พอสมควรแต่ยังไม่วิกฤต อันนี้ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ฟื้นฟูซะ รีบฟื้นฟูซะนะครับถ้าใครรู้ตัวว่าไตไม่ดีนะครับไตวายไตเสื่อม รีบฟื้นฟูโดยด่วนนะครับด้วย ใช้หลักการ สาม สี่ ห้า ข้อที่ผมพูดถึงนี้นะครับหนึ่งก็คือ ควบคุมอาหารให้ถูกต้อง อันนี้ต้องตอนนี้ต้องปรึกษาผมแล้ว นะครับก็ติดต่อมา ปรึกษาผมมาเอาเอา ผลเลือดมาดูกัน นะครับแล้วก็ผมจะจัด จัดสูตรอาหารให้เพื่อฟื้นฟูไตนะ อันที่สองคือห้ามนอนดึกเด็ดขาด อันที่สามห้ามเครียด นะ อารมณ์ต้องผ่องใส ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตนเองเรื่องของความคิด เรื่องของอารมณ์ให้ผ่องใสให้ได้นะครับอย่าเครียด อย่าอย่าอย่าเครียดอย่าคิดมากอย่าง เรื่องความทุกข์ต่างๆบางทีมันก็ บอกว่ามันทำยากเพราะว่ามันทุกข์ไปแล้วมันเป็นห่วงไปแล้วมันกังวลไปแล้ว เพราะว่าหน้าที่นู้นภาระนี้มันเยอะแยะมากมาย มันจะไม่เครียดได้อย่างไร จริงๆมีวิธีการทำได้ ก็คือว่าเราอยู่ท่ามท่ามกลางสิ่งที่วุ่นวายด้วยจิตใจที่เป็นกลาง ที่เป็นสุขได้อันนี้ต้องรับการได้รับการฝึกฝนนะครับก็ทำได้เหมือนกัน บางคนเครียดมาจากการทำงานมากๆนะครับ เครียดจังเลยเครียดจนนอนไม่หลับ แต่พอมาเจอ คำ คำตอบที่ดีๆเข้าให้เขามีความรู้ว่า งานเยอะ <coughs> ภาระเยอะ อันนั้นไม่อันนั้นไม่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาอยู่ที่เมื่องานเยอะภาระเยอะแล้วคุณมีอารมณ์อย่างไร นะอารมณ์อย่างไร ปรับอารมณ์ให้พอเบาบางลงไปให้ผ่อนคลายได้ไหม งานเท่าเดิม งานยุ่งเท่าเดิมภาระเท่าเดิมแต่ความสุขท่านเพิ่มขึ้นนะท่านทำเป็นไหม จะฝึกไหมแบบนี้นะนี่เป็นสิ่งที่ทำได้นะครับ ดังนั้นคนที่เป็นโรคไตที่ กล่าวอ้างว่าเพราะว่ามันมีปัญหาชีวิตเยอะ ธุระเยอะงานเยอะเงื่อนไขเยอะต่างๆทำให้เครียดจริงๆไม่เครียดก็ได้นะครับไม่เครียดก็ได้ อันนี้เป็นศิลปะเป็นศิลปะขั้นสูงของการใช้ชีวิตนะครับ ซึ่งจำเป็นสำหรับคนที่เป็นโรคไต ที่เป็นเยอะๆแล้วเนี่ย จำเป็นที่จะต้องฝึกแบบนี้นะครับ นี่นะครับคือเหตุผลของการฟื้นฟูไต เพราะไตเป็นอวัยวะเดียวที่ ถึงแม้จะปลูกถ่ายได้ จะเปลี่ยนได้แต่มันก็ไม่ทำกันได้ง่ายๆนะครับ เอาเป็นว่าเรารักษาเขาไว้ให้อยู่ยงคงกระพันกับร่างกายตัวเองไปให้นานๆดีกว่า เพราะไตก็เป็นเครื่องจักรอันหนึ่งของร่างกายของเราที่ ที่เสื่อมได้ซ่อมได้นะครับที่เสื่อมได้ซ่อมได้ ดังนั้นการเสื่อมการซ่อมของร่างกายของไตเขา ก็ใช้หลักการทางด้านโภชนาการบำบัดนะฮะประกอบกับเรื่องของพฤติกรรมของการดำเนินชีวิต เช่นไม่นอนดึกไม่เครียด กินอาหารด้วยความระมัดระวังถูกต้อง ดื่มน้ำให้พอสมควรนะครับ แล้วก็การใช้โปรตีน ที่เป็นลักษณะของโปรตีนบริสุทธิ์ที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นอันนี้คือ คือความจำเป็นที่ต้องใช้ในการฟื้นฟูไต ผมบอกเลยว่าไตก็คือโปรตีนนั่นเอง ตัวเนื้อไตก็คือตัวโปรตีนตัวเนื้อมันนะตัว ไตก็เป็นโปรตีนดังนั้นการที่เรามาที่เขาเสื่อมเพราะโปรตีนเขาเสื่อม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาโปรตีนที่ดีเนี่ยไปซ่อมเขานะครับนั่นคือหลักการ ของการดูแลเรื่องไตดังนั้น วันนี้ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับที่ มีปัญหาเรื่องไตนะ ขอความกรุณาติดต่อมานะครับหรือท่านใดที่มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดที่เป็นโรคไต อยากที่จะฟื้นฟูไตอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ไปใช้สารอะไรที่เป็นอาหารเทวดากินแล้วไตดี ขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้ อันนั้นโปรดระวัง นะครับโปรดระวัง ทำให้ เสียชีวิตได้นะครับ เพราะว่าการที่เราจะฟื้นฟูไตได้ก็ต้องใช้หลักการทางด้านโปรตีนบำบัดเท่านั้นเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดนะครับไม่ใช่ใช้สมุนไพร เพราะการใช้สมุนไพรฟื้นฟูไตไม่ได้ อาจจะใช้ในการปรับเลือดลมปรับสมดุล ของร่างกายบางส่วนได้ ไตอาจจะสามารถได้รับผลกระทบดีขึ้นบ้างบางส่วน แต่ไม่ถาวร ตราบใดเท่าที่ ท่านยังคุมอาหารไม่ถูกต้อง ยังหงุดหงิดฟุ้งซ่านอยู่นะครับยังนอนดึกอยู่ต่างๆพวกนี้ ไตก็พังอยู่ดี ดังนั้นต้องเปลี่ยนอาหาร <coughs> ต้องเปลี่ยนอาหารนะ ต้องใช้โปรตีนเข้มข้นที่มีคุณภาพสูง ต้องปรับพฤติกรรมของการดำเนินชีวิตถึงจะสามารถที่จะ ทำให้ไตนั้นฟื้นฟูกลับมาอยู่กับท่านได้อย่างมั่นคงถาวรได้นะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ ส่งผ่านมาแค่นี้นะครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์ ท่านสนใจก็ติดต่อมานะครับเดี๋ยวผมก็จะจัด ชุดอาหารฟื้นฟูไตให้นะครับโอเค วันนี้ก็คงอำลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ